ในนี้ผมได้สูตรสำเร็จในการทำ quest หมี จะมีวิธีอะไรกันบ้าง ไปดูก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกผมจะกันว่าฟอร์ดก็ได้นะครับผมซึ่งในวันนี้เรากลับมาอยู่ใน Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเรามีอัปเดตใหม่นะครับผมเป็นอัปเดตในอีเวนต์ของผึ้ง part สองนะครับผมก็คือจะมีเจ้าหมีตัวนี้มานะครับผมแล้วก็ผมได้รู้วิธีการแก้ปริศนาที่แอดมินใบ้มาแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นผมจะโชว์ดูนะครับว่าสูตรสำเร็จในการทำ quest หมีผึ้งนะครับผมมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับซึ่งผมไปเจอจากฝรั่งมานะครับเขา list มาเป็นแบบว่าเป็นรูปมาเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะโชว์ให้แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ให้เราหยุดคลิปแล้วก็ cap กันไปดูได้นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่านี่นะครับอันนี้คือเลเวลหนึ่งถึงสิบนะครับผมใน quest นะครับผมอย่างแรกก็คือบลูเบอร์รี่นะครับ ศูนย์จุดสองสี่ กิโล orange tulip rose carrot strawberry tomato corn apple bamboo foxglove นะครับผมอันนี้คือหนึ่งถึงสิบนะอ่าเดี๋ยวผมขยายออกนิดนึงอ่านี่ครับหนึ่งถึงสิบสามารถ cap ไปดูกันได้เลยนะครับผมเอาไว้ทำ quest นะครับเราจะได้ไปหามาแล้วก็วางไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้เจ้าพวกผึ้งเนี่ยมันมาตอมนะครับผมประมาณนั้นนะต่อมาเลเวลสิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับผมมี watermelon cacao nectarine dragon fruit coconut mango pumpkin grape mushroom และก็ lilac นะครับผมซึ่งโอ้ใช้แทบทุกผลไม้ในเกมเลยนะครับผมคือแนะนำให้ปลูกแม่งทุกอย่างเลยนะครับจบๆนะครับผมต่อมาที่สาม ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบนะครับมี cactus rose hive fruit pepper bamboo pink lily mango grape beanstalk และ purple dahlia นะครับผมในขั้นสุดท้ายนะครับผมซึ่งทั้งหมดของ quest นี้มีสามสิบขั้นนะครับผมและก็ถ้าเกิดว่าเราทำครบสามสิบแล้วมันจะวน loop นะครับผมกลับไปเริ่มใหม่นะครับและในขั้นที่สามสิบเราจะได้ดอกไม้ใหม่นะครับผมเป็นดอกไม้ที่เห็นเขาว่าราคาเท่าทานตะวันนะครับผมซึ่งผมว่าก็คุ้มค่าอยู่นะครับเหมือนได้ทานตะวันฟรีนะครับผมประมาณนั้นโอเคทำคร่าวๆอันนี้ผมก็ทำไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมอาจจะยังไม่ถึงเวลสิบนะก็ได้กินเพิ่งเก็บมาอ่านี่โอ้โหยังใหญ่นะครับก็ถ้าผมใส่อันนี้ไปผมจะได้เป็นไข่นะครับ anti bee egg นะครับผมใส่เข้าไปเลยอ่าแล้วก็เวลาเราจะให้มัน cook เนี่ยหรือ craft เราก็มากด let craft เลยนะครับผมนี่ผมก็จะได้ไข่มันมาเลยนะครับต่อไปเป็น tomato ศูนย์จุดเก้า กิโลอ่าเดี๋ยวผมลองดูนะครับเผื่อมีนะก็เดี๋ยวเอาไข่ไปวางก่อนแล้วกันนะครับ tomato ผมว่าผมมีอยู่แหละนี่ pollinate นะครับไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าโอ้แหลกแหลกหันหน้าออกอ่ะเนี่ยหันหน้าออกนี่ลื่นเลยนะครับ tomato อ่าไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าหนักไม่พอนะครับคือความยากของมันคือไม่ใช่การหาผลหรอกครับความยากมันคือน้ำหนักของผลไม้นะครับอันนี้น่าจะได้อยู่โอ้โหและแบบ buff ยังเยอะนี่น่าจะได้แล้วนะผมว่ามันใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวดีไม่พอผมหยิบมาลองให้หมดเลยแล้วกันนะครับไหนก็ไหนๆแหละผมกะทำครั้งเดียวแหละนะไม่พอนี่ไม่รู้จะทำไงแล้วนะครับเฮ้ยไม่พอสักอันเลยโอ้โหแย่ละ ผมว่าแย่แล้วอย่างนี้ โอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าไปทำนอกรอบแล้วกันนะครับผมเพราะว่า tomato หมดแล้วมั้งเนี่ยดูนะก็ยังมีอยู่ อ่ะหยิบมันให้หมดต้นเลยแล้วกัน อ่ะหมดแล้วนะครับ อันนี้คือหมดแบบหมดจริงๆแล้วนะ โอ้โห ไม่น่าไม่น่าไหว เรียบร้อยนะครับ คือไม่พอนะครับผม สำหรับ tomato คือมันต้องการใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ประมาณนี้เหรอ โอ้โห ใหญ่จัดเลยนี่มัน tomato หรือเรียกลูกอะไรเนี่ยมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เนี่ยผมว่านี้ใหญ่มากเลยนะอุ้ยเอากดผิดไม่ใช่ เนี่ยมันไม่พออ่ะโอ้โหต่อมาในเรื่องอีเวนต์โอเค ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าวิธีการแก้ปริศนาของอีเวนต์ใหม่เนี่ยมันต้องทำยังไงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวผมเปิด อ่าเป็นฟุตให้ดูนะครับผมจากช่องอื่นนะครับ คือเขาจะเอาคนหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าต้องการกี่คนนะประมาณ สองถึงสี่ คนครับผม ถือดอกทานตะวันในระยะที่อีเวนต์นะครับผมก็คือในตอนที่มีอีเวนต์อยู่ให้เราถือดอกทานตะวันมา สองถึงสี่ คนและหันหน้าเข้าหากันนะครับ อย่างนี้เลย
เพื่อนนะครับถือดอกทานตะวันขึ้นมา พอเราถือขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทุกคนนะครับหันหน้าเข้าหากันแบบในคลิปนี้เลย แล้วมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมทำให้ดอกทานตะวันของเรานะครับติดสถานะใหม่ดอน
ปึ๊บ นะครับเป็นอย่างนี้เลย แล้วมันจะรวมร่างและมีฟ้าผ่านะครับผม และมันจะได้สถานะใหม่คือดอนบาวนะครับผม ซึ่งคูณร้อยห้าสิบโคตรเยอะนะครับ สำหรับแบบพวกที่แบบอยากปั้นสุดให้กับ Sunflower มากๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ได้แค่ Sunflower เท่านั้นนะครับ ในอันนี้นะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็คลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้เลยครับ บอกสูตรในการทำ quest หมีนะครับ แล้วก็ การแก้ไขปริศนาอีเวนต์ลับนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็ผมก็จะไปหาพวก สัตว์ใหม่ๆมานะครับ ซึ่งบอกเลยว่าหาโคตรยากนะครับ เพราะว่ามันต้องสำหรับสายฟรีก็ต้องหาไข่ได้จากหมีเท่านั้นเลยนะครับ แค่นั้นเลยจริงๆ โอเค ก็คิดว่าคลิปนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม ก็ใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ หรือว่าใครที่อยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมมี Discord ของตัวเองด้วยนะครับผม ใครที่อยากเข้าเข้าได้นะครับผม หน้าโปรไฟล์ YouTube เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยมีนะครับ ก็ไปเข้าเข้าไปรอกันได้นะครับผม เผื่อในอนาคตเรามาคุยเล่นอะไรกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย